บอกอะไรเทคโนโลยีออกแบบชีวิต นะครับยุคใหม่เนี่ยเทคโนโลยีมันก้าวหน้า นะครับเทคโนโลยีออกแบบชีวิตเพราะฉะนั้นเอาเทคโนโลยีมาช่วยมีเงินมีทองก็ไม่ใช่ซื้อเหล้ากินอย่างเดียวก็ซื้อเทคโนโลยีมานะครับขับรถขับลาไปนอกบ้านรถก็ต้องมีกล้องหน้ารถกล้องหลังรถมันก็เวลาเกิดอุบัติเหตุไม่ต้องมานั่งเถียงกัน นะครับ มึงตัดหน้ากูตัดหน้า มึงผิดกูผิดไม่ต้องเถียงไงมันตัดสินกันด้วย นะครับพยานวัตถุ นะครับซึ่งพยานวัตถุเนี่ยศาลเขาบอกว่าเป็นพยานหลักฐานที่ ดีเยี่ยมหรือพยานหลักฐานชั้นหนึ่งมีคุณค่าในเชิงพิสูจน์ คือมันมีความแม่นยำแก้ไขเปลี่ยนแปลงไม่ได้ เพราะฉะนั้นเวลาขับรถไปไหนต้องดูกล้องวงจรปิดใช้ได้กล้องหน้ารถกล้องหลังรถ นะถ้าจะนะครับถ้าจะให้ดีก็มีกล้องในรถด้วย นะครับนะเผื่อเรา ขับรถไปโดน เมียยิงผัวยิงอะไรต่างก็จะเห็นหลักฐานอะไรต่างคือถ้ามันมีกล้องมันง่ายหมดมันจบเลย นะครับมันจบนะครับคดีต่างๆเนี่ยมันจบด้วย คลิปวิดีโอ นะครับเพราะฉะนั้นก็พยายามทำอะไรไม่ได้นะขี่มอเตอร์ไซค์ก็มีกล้องที่หมวก นะครับ body cam เหมือนตำรวจจับคนร้ายทะเลาะต่อสู้คนร้าย นะครับเดี๋ยวนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาก็บังคับว่าจะต้องมีกล้อง พอมีกล้องแล้วมันก็ไม่ต้องเถียงแล้ว นะครับไม่ต้องไปเถียงเลยเพราะว่าเราไปไหนมาไหนก็กล้องที่ body cam กล้องที่หมวกมันลงทุนหน่อย ลูกน้องผมกับบางคนขี่มอเตอร์ไซค์ผมบอกมึงไปลงทุนซื้อ กล้องติดหมวก 700-800 มึงซื้อเบียร์ซื้อเหล้าได้มึงก็หยุด กินเหล้า นะกินเหล้าสักอาทิตย์หนึ่งก็ไปได้แล้ว ติดหมวกติดอะไรต่างๆนะครับเวลามันเกิดอุบัติเหตุเอ้า เดี๋ยวนี้คนก็บ้าๆบอๆเมาก็มีบ้าก็มี ฆ่าตัวตายก็มีเราขับรถมาแม่งกระโดดมาให้รถชนเนี่ยตายห่าไปชนเขาตายมาติดคุกนะ10 ปี อยู่ดีๆโอ้โหตัดหน้ารถเนี่ย นะครับคราวนี้ถ้าเกิดเราไม่มีกล้อง กล้องหน้ารถก็ไม่มีกล้องเทศบาลก็ไม่มี ทำไงล่ะชิบหายเลย นะครับไปชนเขาตายไม่ก็ต้องจ่ายตังค์อย่างน้อยๆก็ 4-5 แสนนะค่าทนายอีกสักแสนสองแสนก็เกือบล้านนะนี่อันนี้กระจอกสุดนะแม่งเกิดกลายเป็นคนใหญ่คนโตก็5 ล้าน10 ล้านเหมือนไอ้ติ๊กชิโร่อะไร เห็นไหม นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันมีกล้องมีอะไรติดที่หน้ารถ นะครับติดที่หมวกติดที่อะไรต่างมันเกิดอะไรขึ้นแล้วมันจะง่ายไม่ต้องไปพิสูจน์พยานหลักฐานก็หายาก คนไทยนี่แปลกนะ เวลาเกิดอุบัติเหตุรถชนกันอะไรต่างไปยืนมุงดูแต่แม่งไม่ช่วย พอถึงเวลาบอกพี่เป็นพยานให้ผมโอ้ผมไม่อยากยุ่งแล้วครับ นะลูกผมยังเล็กอยู่นะเห็นนะคนมันเป็นอย่างเงี้ยนิสัยสันดานคนในยุคนี้เป็นอย่างนี้ นะครับ นะมันไม่มีอยากเป็นพยานหรอกเพราะนั้นเวลาเกิดเหตุรถเนี่ยถ้าเรามีกล้องมีคลิปวิดีโอมันง่ายเลย มันไม่ต้องไปพิสูจน์ความจริงหาเลยความจริงแม่งอยู่ในคลิป แล้วก็เวลาเราลงจากรถมาเนี่ยเราก็เอามือถือเนี่ยถ่ายบันทึกคลิปเลยมีใครอยู่ในที่เกิดเหตุมั่งมีรถคันหมายเลขทะเบียนอะไรลองสัมภาษณ์คนที่เห็นเหตุการณ์พอถึงเวลาไอ้พวกนั้นแม่งไม่เป็นพยานให้เราเรายังเอาคลิปไปส่งศาลได้เนี่ยไอ้คนนี้เนี่ยครับอยู่ในเหตุการณ์เอาพี่เห็นอะไรบ้างครับเอาอัดบันทึกผมขออนุญาตบันทึกคลิปวิดีโอพี่หน่อยนะครับ ว่ามันเหตุพี่เห็นอะไรบ้างครับ อะไรนะเราอัดคลิปไปเรียบร้อยอ๋อเนี่ยผมเห็นรถของพี่วิ่งมานะครับแล้วก็มีคนมาตัดหน้ามันก็อยู่ในคลิปหมดแล้ว นะถึงว่าแล้วพี่ชื่ออะไรครับพี่มีเบอร์โทรศัพท์ไหมเราก็ขอครับ นะไอตอนนั้นเนี่ยมันยังให้เบอร์โทรศัพท์อยู่แต่ว่าพอหลังจากนั้นแล้วมันก็ไม่อยากจะมาศาลไม่อยากจะเป็นพยานหรือบางทีก็โดนซื้อตัวไป เอาเงินไปปิดปากบ้างโดนข่มขู่บ้าง คือการดำเนินการอะไรต่างๆในศาลเนี่ยว่าเมื่อเรามีข้อพิพาทเนี่ยมันมีความยุ่งยากเยอะสติปัญญาความรู้ของทนายความอย่างเดียวก็ไม่สามารถช่วยลูกความด้วยได้ ทุกวันนี้คดีความที่มันชนะเนี่ยเพราะลูกความเก็บพยานหลักฐานดี ไม่ได้เกี่ยวกับว่าเขาเรียกอะไรไม่ได้เกี่ยวว่าทนายเก่งทนายเก่งแต่ลูกความแม่งไม่เก่งลูกความไม่ได้เก็บพยานหลักฐานไม่มีข้อมูลอะไรจำก็ไม่ได้หูตาก็ไม่ดี นะหูก็ไม่ดีตาก็ฝ้าฟางสายตาสั้น ความจำเสื่อม ถึงแม้จะ เป็นเรื่องจริงมันก็พิสูจน์อะไรไม่ได้เพราะเราจำอะไรไม่ได้เพราะฉะนั้นอันนี้ยามเช้าก็อยากจะให้เป็นข้อคิดแบบ สบายๆนะวันหยุดนะ ดีไหมครับดีแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะให้ความรู้กันทุกวันดีไหมครับ นะฮะก็ฝากไว้ คนสมัยนี้มันก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะครับ พระเครื่องเก๊แท้พิสูจน์ทางศาลได้ไหมผมเคยทำคดีครับ ประมาณ 5-6 ล้านเนี่ยพระเก๊พระอะไรต่างคือ นะครับการพิสูจน์เนี่ยมันต้องมีเขาเรียกอะไรศูนย์พระมาเบิกความ นะที่เขามีวิธีการพิสูจน์ที่เป็นวิทยาศาสตร์ เขามีวิธีการอยู่ก็ต้องมาพิสูจน์ก็สามารถพิสูจน์ได้ แต่การซื้อพระซื้ออะไรต่างๆเหล่านี้ นะครับผมก็แนะนำในฐานะที่บ้านติดกับเซียนพระเนี่ย ก็คือมันต้องมีใบเซอร์ใบรับรองที่เขามีการประกวดมีอะไรต่างๆนะครับนะเข้าใจนะ เข้าใจนะครับมันต้องมีใบรับรองเนี่ยตอนนี้เห็นบอกมีข่าวเรื่องพระปลอมพระจริง นะครับมันก็มีศูนย์พระศูนย์อะไรต่างๆที่มันน่าเชื่อถือ นะครับรับรองอันนี้เราควรจะซื้อพระประเภทนี้ถ้าเป็นศูนย์ไม่ดังไม่อะไรก็อย่าไปยุ่ง ทุกวันนี้นอกจากพระปลอมพระจริงแล้วมันจะกลายเป็นว่าอะไร นะพระจริงรับจ้างจากวัดมาผลิตขายได้เท่าไหร่ไอ้คนเซียนพระเอาไปครึ่งหนึ่งวัดครึ่งหนึ่งแบบนี้ก็มีรับจ้างผลิตวัตถุมงคลให้วัด นะครับก็มีได้เท่าไหร่ก็แบ่งกัน ก็มีและบางครั้งบางคดีเคยมีคดีขึ้นสู่ศาลไปโกหกว่ามีการปลุกเสก นะครับนะ แต่ไม่มีการปลุกเสกคนก็หลงเชื่อไปซื้อไอ้แบบนี้เขาเรียกว่าฉ้อโกง นะครับ ไปอ้างว่ามีการปลุกเสกมีอะไรต่างไม่มีนะครับนะผลิตขึ้นมาแล้วก็ขายเลย นะครับแบบนี้ก็มีเพราะนั้นก็ฝากไว้ สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีคุณเฮียงคุณทรงวุฒินะครับ คุณสุทินคุณแอลนะครับเข้ามาก็ฝากแชร์กันด้วยนะครับ เข้ามาแชร์กันด้วย นะครับนะเพราะว่าการจัดรายการทางโซเชียลนี่มันโอ้โหมันปิดกั้นการมองเห็น นะครับเพราะนั้นมันต้องช่วยกันแชร์ฝากด้วย นะครับนะผมนะครับบูสต์เพจแม่ก็เสียตังค์ไม่มีตังค์แล้ว นะครับไข่คึกฤทธิ์หมายถึงพระเลย นะครับนะคือคดีพระคึกฤทธิ์กับสื่อมวลชนแล้วก็คู่กรณีเนี่ยใครผิดใครถูกเนี่ยผมขออนุญาตไม่วิจารณ์แต่ผมอยากจะฝากนะเราติดตามคดีพระคึกฤทธิ์วัดอะไรวัดนาป่าพงกับ คู่กรณีฝ่ายตรงข้ามสีกาเยอรมันอะไรเนี่ยแล้วก็พิธีกรซึ่งตามบี้พระเนี่ย นะพิธีกรบางช่องนี่แม่งก็จะจัดแต่รายการพระคึกฤทธิ์เนี่ย นะสงสัยมันขายได้ต้องพูดแบบภาษาของผู้กองธรรมนัส สงสัยมัน เรื่องพระคึกฤทธิ์มันขายได้เรตติ้งดีพิธีกรบางช่องนี่ก็ซัดเป็นชุดเลยยังไงไงจะเอาพระเข้าคุกให้ได้ เรื่องนี้ไม่ได้ก็จะเอาเรื่องนั้นเรื่องนี้ก็เล่นทำเป็นซีรีส์เลยอะนะเหมือนแบบเวลาตรวจตำรวจจราจรเรียกปุ๊บเอาคุณขับรถเร็วเอามาดูแล้วไม่เร็วเดินรอบรถนี่ทำผิดอะไรบ้างนะ ก็มีพิธีกรนักข่าวบางช่องนี่ก็จะเล่นพระจะเอาให้ติดคุกให้ได้ นะครับคราวนี้คดีพระคึกฤทธิ์เนี่ย ผมอยากให้พี่น้องประชาชนเนี่ยติดตามข่าวสารและรู้ทันสื่อ คือคดีพระคึกฤทธิ์เนี่ยมันเป็นข่าวมาระยะแล้ว นะพระมั่วสีกาโกงเงินวัดฟอกเงินสมมุติว่ามันมีพยานหลักฐานป่านนี้เขาออกหมายจับไปแล้วครับ นะครับ เท่าที่ผมทราบมาเนี่ยพยานหลักฐานที่จะไปเอาผิดพระไอ้เรื่องไอ้อะไรนี่ไอ้สีกาเยอรมันอะไรเนี่ยมันยังไม่ถึงขนาดที่จะไปออกหมายเรียกหมายจับได้นะก็เท่ากับว่า ตอนนี้พระก็โดนด่าฟรีไป นะครับส่วนพระ ทำผิดหรือถูกอันนี้ผมไม่ทราบนะแต่ตอนนี้พระก็โดนด่าฟรีไปเพราะทุกวันนี้มันยังไม่มีพยานหลักฐานที่จะไปเอาผิดพระได้ถ้ามีป่านนี้เนี่ยพยานหลักฐานเพียงพอเนี่ยตามวิอาญามาตรา134เนี่ย ถ้ามีพยานหลักฐานพอสมควรว่าน่าจะได้กระทำความผิดป่านนี้เขาออกหมายเรียกหมายจับไปแล้วเพราะฉะนั้นอยากจะฝากพี่น้องประชาชนการที่พระคึกฤทธิ์ยังไม่โดนตำรวจจับก็แสดงว่า พยานหลักฐานที่เป็นข่าวพวกนี้ มันยังไม่เพียงพอ หรือยังไม่มีมูลเพียงพอที่จะเอาผิดได้ จบ แค่นั้น นะครับนะแต่ชื่อเสียงนี่ก็พูดง่ายๆชิบหายไปหมดแล้ว ชื่อเสียงก็เรือหายหมดแล้วจบพระก็โดนด่าไปมั่วสีกาอะไรนะสื่อก็ไปไงมันสื่อบางช่องบางคนแต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีใครเขาเล่นนะข่าวนี้เท่าไหร่มีกับบางรายนี่กะแม่งเอายังไงติดคุกแน่ ข้อหานี้ไม่ได้ก็หาข้อหาใหม่เอามั่วสีกาไม่ได้แล้วตกไปแล้ว โกงเงินวัดตกไปแล้วเอาฟอกเงินตกไปแล้วเอาไปดูที่แม่งซื้อรถให้ใครหรือเปล่าที่ดินแปลงไหนไม่คดีเก่าๆไปขุดมาเอาให้ติดคุกให้ได้ นะครับนะมันก็มีสื่อประเภทนี้เขาเรียกว่า ขยี้แม่งเข้าไป ขุดเข้าไปแบบนี้ก็มีเพราะนั้นเราต้องรู้ทันสื่อเราติดตามอะไรเงี้ย เราต้องดูว่าเขาต้องการนำเสนอข่าวหรือว่า เขาเกิดความแค้นกันมาตั้งแต่ชาติไหนหรือว่าหรือยังไงหรือจะเอาพระติดคุกให้ได้ หรือว่ากระแสมันดี นะครับเรตติ้งดีสปอนเซอร์เข้าหรือยังไงนะครับนะก็เรื่องนี้ไม่ได้แล้วสีกาเยอรมันนะทำไปทำมาทนายวัดก็ออกมาบอกแล้ว บุคคลเดียวกัน นะครับกระทำความผิดครั้งเดียว โดนตัดสินไปแล้วหนึ่งครั้งจะมาโดนตัดสินเป็นครั้งที่สองไม่ได้อันนี้คือหลักกฎหมายทั่วโลกนะสมมุติว่าผมถูกกล่าวหาว่าสมมติผมเป็นพระคึกฤทธิ์ถูกกล่าวหาว่าโกงเงินวัด ฟอกเงินปรากฏว่า ศาลตัดสินไปแล้ว นะครับว่าผมไม่ผิดเนี่ย นะ ฝ่ายตรงข้ามหรือใครแล้วแต่จะมาลื้อคดีแล้วก็มาตัดสินใหม่ได้ไม่ได้มันจบแล้วบุคคลเราเนี่ยควรจะโดนทำโทษแค่ครั้งเดียว นะแม้กระทั่งในกฎหมายไทยวิอาญายังบอกเลยถ้ามีคำพิพากษาเสร็จเด็ดขาดไปแล้ว นะครับจะมาตัดสินใหม่ไม่ได้ เนี่ยอีก 2-3 วันเนี่ยผมจะฟ้องคู่กรณีที่ทะเลาะกับลูกความผมเนี่ยเป็นกรณีที่หลอกเล่นการพนันข่าวใหญ่ที่ออกรายการโหนกระแสเนี่ยที่ว่าเขาโดนหลอกชวนไปเล่นการพนัน นะครับนะก็ปรากฏคู่กรณีก็มาฟ้องลูกความผมหาว่าการโชคทรัพย์ ศาลก็ยกฟ้องไปลูกความผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องต่อมาคู่กรณีมีหลายคนบางคนก็ไปฟ้องที่ศาลทุจริต ร่วมกับตำรวจหาว่าลูกความผมกรรโชกอีก ศาลอาญาทุจริตก็พิพากษายกฟ้องอีกบอกว่า เอาก็คุณฟ้องมาแล้วศาลอาญามินบุรีก็ตัดสินมาแล้วคุณจะมาฟ้องศาลทุจริตได้ไง ก็ไปเป็นการกระทำเดียวกันมันควรได้รับการตัดสินแค่ครั้งเดียว นี่คือหลักกฎหมายนะที่ทนายของวัดนาป่าพงเขาพูดถูกแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับก็อยากจะฝากนะครับเรื่องพระเรื่องเจ้าเนี่ยพระไม่ดีก็มี นะครับพระดีก็เยอะ ด่าแม่งทุกวันจน เท่าที่ผมทราบมาวัดแถวอยุธยาอะไรต่างวัดใหญ่ๆเนี่ย นะครับลูกความผมเขาเล่าให้ฟังเขาบอกว่าอาจารย์ครับเดี๋ยวนี้วัดใหญ่ๆในอยุธยาคนแทบจะไม่ทำบุญแล้ว วัดนี่แทบจะเป็นวัดล้าง นะครับเพราะอะไรเพราะแบบสื่อตีทุกวัน นะเจ้าอาวาสเจ้าคุณเจ้าคณะ เป็นโจร โกงเงินวัดมั่วสีกาฟอกเงิน เพราะข่าวมันเยอะคนมัน เหมารวมหมดเลยพระเจ้าก็ลำบากพระดีๆเขาก็ลำบาก นะครับนะเพราะฉะนั้นใครจะไปบวชไปแล้วก็ลำบากแล้ววัดใหญ่ๆบางวัดเดี๋ยวนี้เขาเริ่มบอกแล้วเงินจะจ่ายค่าน้ำค่าไฟก็เริ่มไม่มีแล้วเพราะอะไรเพราะคนมันเริ่มมองเอ้าหาพระนี่มีเมียหรือเปล่าเฮ้ยเงินที่บริจาคไปเนี่ยเอาไปให้เมียหรือเปล่าไปฟอกเงินไปอะไรเพราะสังคมมันอย่างเงี้ยเพราะมีสื่อมวลชนก็มีบางช่องบางอะไรมักจะเอาพระตายเนี่ย บางคนก็ถามว่าพิธีกรพวกนี้นักข่าวพวกนี้ตกลงมึงนับถือศาสนาอะไรวะ อาจจะไม่ได้นับถือศาสนาพุทธก็ได้เพราะตีพระตายด่าทุกวันน่ะ ข่าวที่เป็นประโยชน์กับประชาชนไม่นำเสนอ มีบางช่องบางคนนะ แต่ส่วนใหญ่สื่อส่วนใหญ่เป็นสื่อที่น่ารัก อย่างเช่นคุณสรยุทธ์เนี่ยนะโอ้โหเขาก็นำเสนอข่าวน้ำท่วมข่าวการเมืองข่าวเศรษฐกิจอะไรต่างอย่างเงี้ยเอาเทียบกับสื่อมวลชน นะครับนะแต่บางช่องแม่งซัดพระอย่างเดียวอะนะครับไม่ทำอะไรเลย นะครับอย่างนี้ก็ผมว่าก็อยากจะให้ความเป็นธรรมกับพระนะก็บางคนก็สงสัยพิธีกรนักข่าวพวกนี้เวลาตายเนี่ยเผาที่ไหนหรือเผาที่บ้านตัวเองเลยเพราะอะไรโอ้เล่นพระทุกวัน นะครับ เพราะฉะนั้นก็ ฝากว่าเวลาเราติดตามข้อมูลข่าวสารต้องรู้ทันสื่อนะ อย่าไปคิดว่าโอ้โหช่องนี้คนติดตามเยอะนะพิธีกรแม่งก็ดังปากแจ๋ว FC เยอะอย่านะครับดูหลักฐานดูอะไรนะถ้าทุบมาเป็นเดือนแล้วเนี่ยพระยังไม่ติดคุกเลยแสดงว่าหลักฐานไม่มีแม่งก็หาไปเรื่อยนะ มั่วสีกาไม่มีนะ โอนเงินเยอรมันไม่มีนะเอาไปต่อครับโอนเงินวัดไม่ซื้อที่ไหมคดีต้องเป็น10 ปีแม่งก็ขุดมาซื้อรถกี่คัน นะมันเอาไว้ติดคุกก็ได้ผมอยากจะกราบเรียนนะ สื่อมวลชนพวกนี้ไปนำเสนอข่าวที่มันได้ประโยชน์ นะครับดีกว่านะครับที่มันได้ประโยชน์ดีกว่าเช่นข่าวเนี่ย นะข่าวที่มันน่าได้ประโยชน์กับประเทศไทยก็คืออะไร นะข่าวชายแดนเขมรอย่างนี้ก็ถือว่าได้ประโยชน์เพราะคนไทยสนใจ นะข่าวชายแดนเขมรเนี่ย อันนี้ก็เป็นข่าวที่อยู่ในความสนใจเกี่ยวกับความมั่นคงหรือข่าวเกี่ยวกับ ยาเสพติดอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเมื่อเช้าดูข่าวนายกไป แถลงข่าวจับยาเสพติดต้องเป็นหลายล้านเม็ดอย่างเงี้ยนำเสนอแต่ต้องนำเสนอต่อไปว่าเฮ้ยจับเสร็จขยายผลไหมอะไรแต่ไปยืนแถลงข่าวแค่นั้นมันก็คอนเทนต์สร้างภาพ ไม่จะไม่ได้อะไรนายกก็ต้องไปจี้ตี้บี้ต่อมันเป็นยังไง มันเข้ามาได้ยังไงยาเยอะอะไรต่างเนี่ยมันต้อง จับแค่นั้นไม่พอครับ มันต้องบี้ขยายผลมันไปอะไรไงต่อไปชุมชนอะไรต่างมันต้องเป็นเรื่องเป็นราวมันต้องเกาะติดนะยาเสพติดมันเต็มล้นประเทศแล้ว ผมคุยกับพี่ภูวดิตเนี่ยคนเกลียดยาแกบอกมันต้องเกาะติดชุมชนมันต้องต่อเนื่อง คัดแยกมาไอ้นี่คนเสพไอ้นี่คนบ้าคนหลอนยาคนค้ายาแล้วมันต้องจัดทั้งระบบ นะไม่ใช่จับเฉพาะคนขายต้องดูแลลูกค้าด้วย นะไอ้พวกคนเสพเนี่ยถ้าไม่มีคนเสพไม่มีลูกค้ามาซื้อยามันก็ขายยาไม่ได้มันต้องทำเป็นระบบ นะไม่ใช่ยืนมาแถลงข่าวจับยาอะไรแค่นั้นมันก็แค่สร้างภาพนายกทุกคนแม่ก็ทำเหมือนกัน รัฐมนตรีก็ทำเหมือนกันไม่มีหาอะไรแล้วก็ ยืนเสร็จแล้วก็จบแยกย้ายกันไปถ่ายรูปทำคอนเทนต์ไปเวลาหาเสียง นายกปราบยาเปล่าเราแม่งยืนถ่ายกับยาแค่นั้นไม่ได้ทำหาอะไร จริงไหมครับพี่น้องครับอันนี้ผมฝากนะฝากท่านนายกอนุทินเนี่ยลองไปดูชุมชนครับ ชุมชนสีขาวเนี่ยอย่างพี่ภูวดิตแกเป็นวิทยากรยาเสพติด แกพูดดีนะผมกดติดตามอยู่ นะครับต้องไปดูในชุมชนในพวกเสพยาหลอนยาบานฆ่าพ่อฆ่าแม่เผาบ้านลักทรัพย์ ขโมยฝาท่อเนี่ยเต็มไปหมดอ่ะ นะบางคนก็ขับรถไปชนก็บ้างไปอะไรต่างคือพวกหลอนยาทุกวันรัฐบาลต้องเข้าไปดูไม่ใช่ไปยืนถ่ายเวลาจับยาอย่างเดียวมันต้องไปเอาให้มันครบ นี่ผมไม่ได้เก่งเกิงเนี่ยผมดูจากพี่ภูวดิตเนี่ยพลตำรวจตรีภูวดิตแกเป็นวิทยากรยาเสพติดผมว่าดีนะ ครับเข้าใจนะ พี่น้องคิดว่าไงสิ่งที่อาจารย์เดย์พูด นะครับ นะครับเข้าใจนะ ครับไปดูในชุมชนเนี่ย ทำชุมชนเนี่ยมันสีขาวทำจริงๆจังๆเนี่ยตรงนี้เรื่องใหญ่เลยนะให้ชุมชนมันปลอดยาเนี่ยสำคัญ ไม่ใช่จับแต่พวกค้ายาอย่างเดียวไม่หมดหรอกครับ คนเสพมันยังไม่ได้ต้องรักษาต้องทำยังไงต้องมีมาตรการนะครับอะไรยังไงงบประมาณไม่ ก็ต้องน่าจะออกกฎหมายมาอาจจะเป็นคลินิกของเอกชนอะไรเหมือนกับไอ้ตลออะไรพวกเนี้ย แล้วบังคับมีกฎหมายบังคับว่าต้องไปรักษากับพวกคลินิกเอกชนอะไรต่างๆก็ว่าไปมันน่าจะต้องมีมาตรการไม่ใช่อ้างอย่างเดียวไม่มีงบประมาณ นะครับงบประมาณในการดูแลบำบัดยาเสพติดไม่มีแต่มีงบประมาณที่จะเอาเงินไปแจกคนละหมื่น นะเอา นะครับหรือไม่ก็คนละครึ่งอะไรพวกนี้ไปดูพวกยาเสพติดเนี่ยมหันตภัย นะครับเยอะไปหมดยาเสพติดหมู่บ้านผมก็มีคอนโดก็มีหมดยาในเรื่องใหญ่ นะครับใครเห็นด้วยครับ นะอันนี้ผมเอามาจากพลตำรวจตรีภูวดิตนะครับตำรวจเกษียณแก่ๆเหมือนผมเนี่ยไอ้แก่เหมือนกันนะแต่ว่าเขาก็วันนี้ก็พูดแต่เรื่องยาเนี่ยนะมันเรื่องใหญ่ฮะ นะครับต้องลงไปดูนะทำยังไงดี นะเอาจริงเอาจังเลย นะครับนะฝากไว้ด้วย นะครับ